สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านสถานการณ์ทางการเมืองวันนี้นั้นก็ยังคงร้อนระอุนะครับท่านผู้ชมหลายต่อหลายเรื่องนั้น top form ไม่หยุดยั้งครับท่านรวมถึงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าส้วมของพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นที่ไปลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ที่ใดที่หนึ่งนั้นหลังจากที่เมื่อวานมีกระแสดราม่านะครับท่านผู้ชมบอกว่าถ้าเกิดสมมติเนี่ยประชาชนทั้งหลายบางคนปวดท้องปวดอะไรนี้พอเห็นอะไรตุ๊บป่องตุ๊บป่องชื่อประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์เกาะส้วมไปไปที่เรียบร้อยแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นชาวบ้านก็ชอบพูดมาแบบนี้ครับท่านผลหมดลนทนไม่ไหวก็เลยต้องมาชี้แจงแถลงเรียนไขแทนประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมโดยประชาชนก็ร้องเรียนมาบอกเฮ้ยพี่นัทคุณนัทน้องนัทเนี่ยพี่จะทำยังไงดีเนี่ยหลังจากที่พี่เกิดอาการปวดท้องเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นแต่พอเห็นชื่อประยุทธ์ติดอยู่หน้าส้วมนะครับท่านผู้ชมตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะพลเอกประยุทธ์กำลังเข้าห้องอยู่หรือเปล่านั้นสรุปก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมก็สร้างความสยองพองเกล้าอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้ใครที่กำลังคิดถึงกำนันเทือกนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้จะมาทุกวันพฤหัสบดีแล้วนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวตอนนี้สาวกของสลิมลอดช่องนั้นอาจจะกระโดดโลดเต้นกระโดดตบอะไรทั้งหลายแหล่นะมึงอย่าเพิ่งกระโดดตอนนี้เดี๋ยวจะมาแถลงให้ฟังครับท่านโดยเทือกโผล่หัวไลฟ์ Facebook เออคุยกับลุงทุกวันพฤหัสนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าอันนี้นั้นจะมาบัฟกับดรทักษิณชินวัตรหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านขณะที่จันทบุรีก็ประสบน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองว่าประยุทธ์นั้นมันจะไปโผล่หัวกระบาลอะไรที่ไหนแล้วก็จะได้เห็นเนี่ยสิ่งที่ท่านผู้นำของเรานั้นเป็นห่วงนะครับท่านผู้ชมก็คือสุขาครับท่านแม่มึงตอนนี้กลายเป็นประยุทธ์เกาะส้วมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วประชาชนเรียกมาแบบนี้นั้นผมก็เจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆหลังจากที่เมื่อวานนั้นพี่โทนี่หรือว่าในหนึ่งนั้นคือดรทักษิณชินวัตรครับท่านโดยตั้งแต่ปีสี่สี่มามีการเลือกตั้งทุกครั้งนั้นไม่เคยพ่ายนะครับท่านผู้ชมความขี้แพ้นั้นไม่เคยพบเจอครับท่านไม่เหมือนกับไอ้พรรคบางพรรคพอเขาชนะเลือกตั้งเยอะก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยเผด็จการรัฐสภาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติเผด็จการเสียงข้างมากนั้นพรรคไอ้แมงสาบอะไรพวกนี้นั้นก็เป็นเผด็จการเสียงข้างน้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่มีคนเลือกก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีแต่หลังจากที่ทักษิณชินวัตรครับท่านเมื่อวานนั้นออกขับเฮานะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ขับไล่นะครับอันนั้นมัน one two three four five ใช่ไหมวะ six seven eight nine ten อะไรก็สุดแท้แต่แต่ทักษิณครับท่านเหลือทนประยุทธ์ยกมือไหว้พี่ขอเถอะมึงไปตายใส่เวรไม่ใช่โอ้ยโทษโทษตาไม่ดีแต่ยายยังดีอยู่ครับท่านหรือเปล่าไม่แน่ใจโดยเหลือทนประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมทักษิณยกมือไหว้บอกพี่ขอเถอะพอได้แล้วฟังหน่อยทหารบริหารประเทศตกยุคครับท่านอยู่ห้าปีเละแน่ขนาดเจ็ดปีที่ผ่านมานั้นไม่ตบไม่ตีก็ไม่ดีขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่มีในนี้พลังประชารัฐยังกัดกันเองจนเละประวิตรขวางประยุทธ์ยึดพรรคประยุทธ์เอ่อหักคอพลังประชารัฐเสนอชื่อตัวเองเป็นนายกคนเดียวตกต่ำถึงขั้น อะไรวะเนี่ยหาเสียงกับส้วมนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าเนี่ยประยุทธ์เกาะส้วมอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะโดยตกต่ำถึงขั้นหาเสียงกับส้วมช่วยคนน้ำท่วมใครปวดอึปวดฉี่ต้องเห็นประยุทธ์ก่อนนะครับท่านผู้ชมก็อันนี้อาจจะเป็นกุศโลบายครับท่านโดยถ้าเกิดเราเห็นพลเอกประยุทธ์ก่อนนั้นจากที่เรากำลังจะคาราคาซังนั้นก็สรุปคือกูไม่เข้าดีกว่าประมาณนี้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้หูไม่ได้ฝาดแน่นอนครับท่านโดยอัศวินขวัญเมืองนะครับท่านผู้ชมแต่งตั้งมาจากประยุทธ์ด้วยม สี่สิบสี่เป็นผู้ว่ากทมไม่ได้มาจากการเลือกตั้งลงเลือกตั้งอย่างไรนั้นก็ไม่น่าจะมีคนเลือกนะครับท่านผู้ชมระดับนี้โดยบอกว่าตอนนี้นะเนี่ยไม่อยากให้เรียกคำว่าน้ำท่วมว่าน้ำรอระบายให้ใช้คำว่าน้ำมากแทนครับท่านก็เลยอีบีช่างกับแม่มันไปก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมทุเรศสิ้นดีอย่างอัปปีเหลือล้นครับท่านโดยวันนี้นั้นต้องมาเริ่มกันที่ดรเสรีกันก่อนครับท่านโดยทั้งเรื่องดรเสรีทั้งเรื่องนายสุเทพอะไรนี้จะโผล่หัวกับบ้านมาในจอทีวีนะครับท่านผู้ชมเป็นไอ้เทือกทะลุจอแล้วนั้นก็อาจจะทำให้ท่านนั้นกากระอ่วมหรือว่าจะดีใจนั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนเอปรินางานเข้าครับท่านโดนอดีตคนขับรถอ้างชื่อยืมเงินเหยื่อก็ช่างมันไปก่อนแต่อันนี้ไม่ต้องช่างมันแล้วครับท่านเพราะว่ามันไม่ได้คือแป้งโดยตอนนี้สับประโคงของประยุทธ์นะครับโผล่หัวกระบาลออกมาเรื่อยๆไม่หยุดยั้งไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนอกจากธนกรวังบุญคงจะแพ้ใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่วังบุญคงชนะแต่เลือกตั้งสสที่ผ่านมาแพ้นั้นก็เป็นสับประโคงของประยุทธ์ไปคนหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้สับประโคงรายใหม่แจ้งเข้ามาโดยเสรีวงษ์มณฑาไว้ไม่ใช่วงมนทา ออกมาโผล่หัวกระบาลครับท่านตบปากฝ่ายค้านมึงตบปากมึงเองบ้างไอ้เวรไม่ใช่ดรเสรีตบปากฝ่ายค้านอคติล้วนๆปิดประเทศก็ด่าทำมาหากินไม่ได้พอเปิดประเทศก็หาว่าจะรีบไปไหนรีบไปไล่ไอ้เบื้อกตูไงเวรไม่ใช่ไม่มีโอ้ยตายแล้วตายแล้วท่านประธานฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มเลยเฮ้ยตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าท่านประธานลงพื้นที่ไม่หยุดยั้งเหมือนกันนะเนี่ยชวนหลีกภัยครับท่านก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อแต่ที่แน่ๆท่านประธานขอถอนคำพูดเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาจากสับประโคงของประยุทธ์ครับท่านโดยอันนี้ปกติเขาจะเรียกว่าทรโขงนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้สับประโคงไปก่อนครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติบรรดาประชาชนอะไรที่เป็นไอ้พวกชังชาติอะไรประมาณนี้นั้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะเนี่ยโดยไม่ใช่ผมนะเว้ยเฮ้ยผมเป็นคนรักชาติอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านแต่การรักชาตินั้นกับรักประยุทธ์นั้นมันคนละเรื่องกันแต่อันนี้ไม่รู้มันแยกแยะเป็นหรือเปล่านั้นก็อย่าไปบอกแบบนั้นมันดีไหมไม่ใช่มันไม่ดีโดยเสรีวงษ์มณฑาหัวหัวกระบาลมาในโทรศัพท์ผมสองรอบแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ชีวิตกูจะเจอพายุเข้าไหมว่าไม่แน่ใจโดยเสรีครับท่านวอนชังชาติอย่าเอาโควิดมาเล่นการเมืองนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วชังชาติที่ว่านี้ไม่รู้ว่าหมายถึงไอ้หมอตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเก่งเหลือเกินในการเลือกตั้งอย่างไรตัวปกตินี่ต้องชนะครับท่านแต่อันนี้เลือกอย่างไรให้ไม่มีคนเลือกนั้นสุดล้ำครับท่านก็ข้ามผ่านมาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ที่แน่ๆนั้นสถานการณ์ตอนนี้ท่านอาจที่จะยิ้มไม่ออกบอกไม่ถูกพูดไม่ได้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยสาวกของไอ้เทือกฟังอยู่ยิ้มได้เลยครับท่านเพราะว่าหลังจากนี้นั้นบรรดาลอดช่องสลิมก็จะได้เจอไอ้เทือกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วนายสุเทพทุกวันพฤหัสครับท่าน โดยจัดรายการคุยกับควายไม่ใช่ไม่ใช่จัดรายการคุยกับลุงนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าอานิสงส์จากดรทักษิณชินวัตรหรือเปล่าโดยดรทักษิณนั้นไลฟ์สดในทีเอ้ทีหนึ่งนั้นเฉพาะ voice TV อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมคนดูต่ำๆก็ สามหมื่น ครับท่านบางทีก็ทะลุไป เจ็ดแปดหมื่นนั้นอันนี้ออกมาหิวซีนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยโอ้ยรายการคุยกับไอ้เทือกไอ้ไม่ใช่รายการคุยกับลุงโดยศิระทะลุฟ้าอันนี้ไอ้ศิระทะลุเมนนั้นหลบไปก่อนครับท่านเพราะตอนนี้ไอ้เทือกทะลุจอนะครับท่านผู้ชมโดยเทือกครับท่านเปิดรายการคุยกับลุง อี พี แรกอ่าต่างๆนานาร่วมน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณรเก้าฝากถึงคนไทยคุยกันให้มากขึ้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะต้องไปเปิดฟังครับท่านเพราะว่าผมนั้นติดตามคุณสุเทพอยู่ส่วนเมื่อกี้มติชนรอบนี้มาไทยรัฐสุเทพโพ นะหัวไลฟ์ Facebook นะครับท่านผู้ชมไลฟ์สดอะไรของมันนี้คุยกับลุงทุกวันพฤหัสนะครับท่านผู้ชมก็ไปติดตามกันได้ครับท่านสำหรับสาวกของ ลุงกำหนัดไม่ใช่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 ลุงสุเทพนะครับท่านผู้ชมก็ ออกมาไม่เป็นไรกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ก่อนนั้นก็ปิดถนนที่นู่นที่นี่นะครับท่านผู้ชม shutdown นั้นแต่ก่อนเขาใช้กับคอมพิวเตอร์ครับท่านมารุ่นในเทือกนี้ก็ shutdown Bangkok นะครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อว่ายังไอ้นั้นมันน่าหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านหลังจากที่เป่านกหวีดมาชั่วนาตาปีแล้วก็เดินคอตกชั่วกุจยามนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้มันจะตกไปถึงขั้นไหนแล้วก็ข้างหลังเป็นนายสุวิทย์ทองประเสริฐครับท่านผู้ซึ่งไม่ได้เป็นพระแล้วแต่เหมือนกับจะทำตัวเป็นพระหรือเปล่านั้นโดยชื่อเพจก็ยังใช้ชื่อว่าบุตด้าอิสระอะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่อิสระมุนีแต่อย่างใดนะครับท่านก็จะมีบทบาทอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวในการสนับสนุนการรัฐประหารนั่นเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้สุเทพจะมีปัญหากับหมอวรงค์หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าไอ้เทือกครับท่านได้ออกมาหนุนพลเอกประยุทธ์ของผมนะครับเนี่ยโดย แปดหมื่นเจ็ดพัน เซลล์ แปดหมื่นสี่พัน เทลนี่เทือกก็บอกว่าสมควรจะเป็นนายกต่อในขณะที่พนักท่านคุณหมอวรงค์ครับท่านแพ้ยับเยินนะครับท่านผู้ชมที่ไหนมีที่แพ้นั้นก็จะต้องมีเขาอยู่ตรงนั้นด้วยนั้นก็ประกาศตัวว่าเป็นทายาทนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าทายาทอสูรหรือเปล่าบอกว่าเนี่ยจะรับไม้ต่อนั้นก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้พีรพันธ์สาลีรัตวิภาคนะครับท่านผู้ชมอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าลงชิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็แพ้นะครับไม่มีคนเลือกแล้วก็รู้สึกว่าลงสสนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นสสสอบตกโดยตอนนี้สถานการณ์ของประยุทธ์นั้นบุคคลที่เกาะติดประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมแน่นหนึกแน่นเหนียวอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนั่นก็คือเออไอโบ้ครับท่านหรือว่านายเสกสถุนเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เสกสกลแล้วก็ธนากรนะครับหรือว่าไอ้ปาหน้ายื่น อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวท่านทั้งหลายกินข้าวอยู่แล้วอาจจะเกิดอาการกักกระอ่วมได้หลังจากเห็นหน้าเมื่อกี้โดยตอนแรกก็เปิดตัวมาทีนึงแล้วท่านอาจจะกินข้าวไม่ลงนะครับท่านผู้ชมเห็นประยุทธ์ก่อส้วมนั้นก็เป็นที่น่าจับตามองครับท่านสำหรับพีรพันธ์นี้โดมศิระนะครับออกมาเย้ยไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากที่แพมแพมพัมพัมเข้ามาว่าเนี่ยจะให้พีรพันธ์สาลีรัตวิภาคนี้นะครับท่านผู้ชมกปปสตัวพ่อนี้เออจะเป็นอะไรวะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้นะครับท่านก็ส่งผลให้ศิระเจนจาคะครับท่านหรือว่าที่มันไปนอนซ้อมตายในโรงศพนั้น แต่เขายังอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมดีใจเล็กน้อยถึงปานกลางชั่วคุชั่วยามนึกว่าเอ๊ะทำไมสับปะเหร่อไม่มาตอกลงวะแต่มันยังไม่ตายครับท่านยังอยู่ดีนะครับอันนั้นมันแค่ซ้อมแต่อันนี้สิจ๊ะครับท่านเย้ยพีรพันธ์ถ้าเหมาะนั่งนายกประชาธิปัตย์เสนอชื่อไปนานแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาแบบนี้โดยประชาธิปัตย์นั้นจะเสนอแน่นอนครับแต่ว่าเลือกตั้งเป็นหัวหน้าเผ่านั้นแพ้ก็สรุปคือได้ไปที่จุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผมดันไปหูดีวันนี้ครับท่านว่าเนี่ยประชาธิปัตย์มันมีโครงการอะไรแล้วว่านอกจากปล่อยลบพุ่งพวงบาเซิงตัดริบบิ้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีจุลิน on tour ครับท่านก็ไม่รู้มันจะไปทัวร์ที่ไหนนั่นเนี่ยก็ต้องจับตามองหรือจะไม่จับตามองนั่นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้รู้สึกว่าน้องชายของประยุทธ์นั้นโดยเป็นคุณพ่อคุณแม่ของการ work from home เลยนะครับท่านผู้ชมประชาชนพูดมาแบบนี้โดยตอนนี้ก็ได้ตีตกเรื่องไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีสำหรับไอ้เรื่องบัญชีทรัพย์สินอะไรนั้นโดยบอกว่าบ้านที่ว่าไอ้บัญชีทรัพย์สินอะไรไม่ครบนั้นเป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีส่วนตอนนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับท่านว่างูเห่าสองตัวที่พรรคเพื่อไทยเพิ่งตะเพิดพันเอ้ยไม่ใช่ผลพรรคนั้นตอนนี้มันจะเลื้อยไปที่ไหนนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดงูนั้นมันเดินไม่ได้ครับท่านมันต้องเลื้อยนะครับก็อาจที่จะไหลรวมไปอยู่กับไอ้พวกหน้าก้อคอสั้นฟันหยิกฟันเหยินหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะนั้นมันไม่ดีโดยก็มีป้าอยู่ตัวหนึ่งครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยเฉพาะอีกคนหนึ่งนั้นก้อยพรพิมลครับท่านซึ่งก็เคยโดนคุณไอ้ไม่ใช่โดนคุณไอ้คนคนเอ้ยทำไมกูเป็นแบบนี้วะโดนคนปทุมธานีครับท่านออกมาขับไล่อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองว่าทั้งสลันบุตรที่อืมทำตัวเลียนแบบเอลวิสนี้เสียภาพพจน์หรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านกับก้อยพรพิมลนี้ไม่รู้มันจะเลื้อยไปพรรคไหนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์นะเนี่ยอาจจะได้เป็นแค่สมัยนี้สมัยเดียวครับท่านรอบหน้านั้นอาจที่อัสดงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ารัฐธรรมนูญสมัยหน้านั้นไพบูลย์ผู้น้อมนำครับท่านเป็นสสปัดเศษสวะหรือว่าสสเศษคนอะไรประมาณนี้นั้นคนก็ชอบพูดมาแบบนี้ผมไม่รู้จะทำอย่างไรดีก็ได้เข้าไปเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วบอกว่าเนี่ยหลังจากนี้รอบหน้าจะไม่มีสสปัดเศษสวะอะไรอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมคะแนนตกน้ำล่วงน้ำอะไรนั้นก็จะไม่มีอีกแล้วก็ต้องติดตามครับท่านเพราะถ้าเกิดสมมุติเป็นการเลือกตั้งบัตรสองใบแบบที่เคยมีมาในแต่ก่อนนั้นก็จะเอื้อพรรคใหญ่นะครับท่านผู้ชมส่วนในสองตัวนี้นั้นก็ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่าบางคนถามมาแบบนี้ผมก็บอกว่าเนี่ยขายได้แต่ไม่รู้ว่าขายขี้หน้าหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆพรรคพนะท่านคุณหมอวรงค์ยังว่างเว้ยเฮ้ยเออมึงเข้าไปในพรรคนั้นได้เลยนะเนี่ยดีอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ละตัวไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านผู้ชมส่วนเมื่อวานนั้นดรทักษิณชินวัตรครับท่านก็ได้ออกมาอังคารเว้นอังคารนะครับในทางขับเฮาแล้วก็ในทางขับไล่นั้นไปไล่ประยุทธ์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี ในทางถ่ายทอดสดนั้นก็หลายช่องรวมถึง voice TV ด้วยก็ได้เล่าย้อนสมัยอยากจะซื้อลิเวอร์พูลแล้วก็จะผุดหวยงวดพิเศษหาเงินแต่ก็มีมหาออกมาค้านนะครับท่านผู้ชมโดยมหาออกมาค้านนี้ไม่ใช่มหามันแล้วก็มันเดินมาค้านนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นจำลองศรีเมืองครับท่านผู้ซึ่งบอกว่าเนี่ยตัวเองนั้นเนี่ยอาบน้ำวันละสี่ขันวันละสามขันวันละห้าขันนั้นก็ไม่รู้ว่ากูต้องรู้หรือเปล่าก่อนหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นเมื่อช่วงนาตาปีจำลองศรีเมืองครับท่านมีบทบาทอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวในการที่เป่าเอ้ไม่ใช่ก็เวทีที่โค่นล้มทักษิณนะครับท่านผู้ชมเวทีของสนธิลิ้มทองกุลนั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับท่านก็ข้ามผ่านมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสรุปคือไม่ได้อะไรเลยครับท่านโดยมหาที่ว่านี้ก็มหาจำลองนะครับท่านผู้ชมส่วนมหาสมปองกับมหาไพวันนั้นก็โดนดีเอต่อกลับเมื่อวันเมื่อวันซืนนี้ไม่ทราบว่ามันจะออกมาหิวแสงหรือเปล่าไม่แน่ใจบอกว่าศึกเถอะมารึงอะไรสองแบบนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนอูแอนโกนั้นก็บอกว่าพุทธอิสระศึกแล้วติดคุกด้วยโดนจับศึกหรือเปล่าไอ้ไม่ใช่พอพุทธอิสระศึกแล้วติดคุกด้วยแล้วมารึงสองตัวเมื่อไหร่จะศึกนะครับท่านผู้ชมก็สะท้อนสันดอนแห่งสันดานได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านว่าเนี่ยนะเนี่ยสุดยอดมีมารยาทอย่างสุดติงกันเลยทีเดียวครับท่านก็ออกมาไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้อนุทินชาญวีรกุลนะครับท่านผู้ชมโดยเกิดมาชิโนไทยแก่ไปชิโนแวคหรือเปล่านั้นไม่ได้เขียนในนี้โดยสนุกแจ้งเข้ามาอนุทินไม่ยืนยันลิซ่าแบ็คพิงค์ร่วมงานเข้าดาวที่ปีใหม่ไทยอะไรประมาณนี้แล้วก็ถามฉีดเข็มสามแล้วหรือยังอันนี้ไม่รู้ว่าถามนักข่าวหรือว่าถามลิซ่านะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดถามลิซ่านั้นก็ปล่อยน้องเขาไปเออให้เขาไปได้ดีที่อื่นเถอะเว้ยเฮ้ยมึงอย่ามาฉุดเขาลงมานี่เลยนะครับท่านผู้ชมประชาชนพูดมาแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีแต่ถ้าเกิดสมมติลิซ่ามานั้นซึ่งผมคาดว่าน่าจะไม่มาแต่ถ้าเกิดมาก็ไปที่ภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรส่วนตอนนี้อดีตพุทธอิสระครับท่านหรือว่าสุวิทย์ทองประเสริฐตอนนี้เรียกพุทธอิสระไม่ได้แล้วเพราะมันโดนศึกไปโพสถึงสองมหาระบุตัวอย่างผู้อาศัยผ้าเหลืองสร้างชื่อลาภสักการะฐานะทางสังคมนั้นเนี่ยอุ้ยตายแล้วไม่รู้มันหมายถึงใครเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็เป็นภาพของชายหัวโล้นคนหนึ่งมีไมโครโฟนครับท่านแล้วก็ทำเป็นอ่านหนังสืออะไรอยู่นั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนั้นจะเป็นขายหัวเราะหรือว่ามหาสนุกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาเรื่อยๆครับท่านโดนจับศึกไปแล้วก็ยังมั่นหน้ามั่นโหนกมาวิจารณ์พระนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้จตุพรพรหมพันธ์ครับท่านสรุปก็เก้อนะครับหลังจากที่ได้ปล่อยตัวในวันที่สิบสามซึ่งก็คือวันนี้สิบสามตุลานี้โดยจตุพรครับท่านเฮอภัยโทษคดีหมิ่นประมาทมาร์คโดยมาร์คไอ้นี่ไอ้มาร์คสักกระเบือฟังอยู่เมื่อเพิ่งยิ้มโดยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างวะเฮ้ยมาร์คไอ้ควายไอ้ไม่ใช่โอ้ยโทษโทษไม่มีเออ จตุพรเฮอภัยโทษคดีหมิ่นประมาทนายอภิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมแต่บุกบ้านป่าเปรมศาลไม่ให้ประกันจำคุกต่อครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมวุ่นวายวกวนนีลุงตุงนางสังขยาไปหมดแล้วตอนนี้โดยสถานการณ์บ้านเมืองของเรานั้นถ้าเกิดสมมติยังอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมรับรองว่าท่านกับผมนั้นคงจะได้ไปปะทะกันที่หน้าสะพานลอยแน่เลยสาเหตุคือเฮ้ยมึงอย่ามานั่งทับตรงนี้นะเนี่ยที่กูจะนั่งขอทานตอนนี้ก็มีบัตรคนจนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนตอนนี้ต้องติดตามนะครับว่าจะมีบัตรขอทานหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆสวัสดีนะพี่น้องประชาชนโดยหากท่านทั้งหลายนั้นประสบปัญหาในการน้ำท่วมอะไรนี้เดี๋ยวผมจะส่งส้วมนะฮะอ่าแล้วก็เป็นส้วมของผมเองนั้นซึ่งก็คือส้วมของประยวยหัวอะไรสักอย่างนั้นนะครับก็หวังว่าพี่น้องประชาชนคงจะไปใช้บริการนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วเห็นชื่อประยุทธ์แล้วก็หายเลยนะครับไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแต่หายที่ว่านี้มันจะล่มมาทั้งเรือนั้นเลยหรือเปล่าที่บรรทุกส้วมนั้นก็กลายเป็นปรากฏการณ์ประยุทธ์เกาะส้วมครับท่านส่วนเอปรินานะครับท่านผู้ชมออกมาหิวแสงไม่เว้นไวบอกว่าโดนอดีตคนขับรถเนี่ยเนี่ยอู้คนขับรถนะครับท่านผู้ชมงานเข้าครับท่านปรินาโดนอดีตคนขับรถอ้างชื่อยืมเงินเหยื่อโอ้ผมอยากจะมี movement แบบนี้บ้างเลยนะเนี่ยแต่ก็ไม่มีครับท่านโดยยืมได้แต่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นปรากฏการณ์ของเอปรินานะครับดีที่ไหนดีด้วยเข้าช่วยกระพือโดยถ้าเกิดสมมติที่ไหนล่มจมไอหอกหักสากกระเบือนี้ก็จะมาบ้าบ้าบอคอแตกครับท่านเลื่อยเปื่อยด่านนายเก่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นั่นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรส่วนเลขากกตก็ถกวิษณุลอดช่องครับท่านบอกพรุ่งนี้ปมยกร่างพรบเลือกตั้งสสชี้สองสสถูกขับต้องหาพรรคใหม่ในสามสิบวันนะครับท่านผู้ชมไม่งั้นมึงจะอาจจะสอจะเป็นผีไม่มีศาลนะครับท่านผู้ชมหรือจะมีศาลนั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็ต้องติดตามว่าไอ้สส หลายๆตัวที่ตอนนี้นั้นกำลังคาราคาซังนั้นมันจะเลื้อยไปไหนบ้างนะครับแล้วก็อนาคตทางการเมืองนั้นนับว่าน่าจะดับวูบไปแล้วโดยชาวอุตรดิตถ์ฟังอยู่อย่ายิ้มครับท่านโดยท่านรู้หรือยังตอนนี้สรันวุฒิสรันเกตนั้นเดี๋ยวกลัวว่าจะไปหาเสียงแล้วก็จะเอาไปเคลมว่าเนี่ยชอบดรทักษิณอะไรต่างๆนานานี้ตอนนี้มันโดนขับไล่ออกจากพรรคแล้วนะครับท่านผู้ชมมีมติอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วขับก้อยพรพิมลแล้วก็ไอเอลวิสนี้พ้นพรรคครับท่านก็แจ้งให้ชาวอุตรดิตถ์อิตรดุษทราบไปด้วยนะครับท่านผู้ชมอย่าไปได้จุดๆอีกหรือจะเลือกอีกนั้นก็แล้วแต่ส่วนตอนนี้ท่านใดที่ประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่นั้นผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะอีลุงตุงนางกว่าเดิมโดยสภาพอากาศวันนี้กรมอุตุครับท่านนิยมวิทยาหรือไม่ไม่แน่ใจไม่มีเขียนบอกเตือนมรสุมถล่มสี่สิบหกจังหวัดฝนตกหนักร้อยละแปดสิบนะครับท่านผู้ชมโดยแค่มีนายกเป็นประยุทธ์นี้ก็อ่วมพอแล้วครับท่านอันนี้ก็ต้องมาเจอกับเหตุการณ์ธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมก็ต้องเตรียมบทสวดมนต์ไว้ด้วยโดยจะเอาบทไหนนั้นท่านก็เลือกกันเอาเองกุศลธรรมาอิติปิโสภควาหรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งเคาะปลาปักด้วยนะเคาะเคาะเคาะอืมแล้วก็มีการเล่นอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะเนี่ยแล้วก็มีอะไรตั้งอยู่นะครับเป็นฝาโลงแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านเพราะว่าชีวิตคนไทยนั้นอัสดงไม่หยุดยั้งแล้วก็ประยุทธ์มีหน้ามาขออยู่อีกห้าปีแต่ไอ้เจ็ดปีแปดปีที่ผ่านมานั้นก็ยังชิปประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถ้ามันยังอยู่ต่ออีกไปนั้นรับรองชิปหายหรือไม่นั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นครับท่านมันดีไหมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองหรือจะไม่จับนั้นก็แล้วแต่ครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงครับท่านโดยขณะนี้ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมเปิดกระดิ่งเปิดเปิดอะไรก็เปิดให้หมดครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน